อย่างน้อยเราเคยรักกัน
คอมเมนต์นี้คอนเทนต์นี้นะคะ ได้แก่ ชื่อคอนเทนต์ว่า
รักของเธอ
เขาไปแบบไม่มีสัญญาณเลย
จะฝังในใจ
คนรักของเราแฟนของเรากิ๊กของเราชู้ของเราไปแบบไม่มีสัญญาณแล้วเขาจะกลับมาไหมคะ โอเคตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกไพ่กองที่1 2 3ค่ะ กองที่1 2 3ค่ะเมื่อเลือกเสร็จแล้วจำนะคะว่าใครเลือกกองไหนและอย่าลืมคอมเมนต์ให้แม่นะคอมเมนต์ตรงนี้นะคะแม่อยากรู้อยากสาระแนนะคะและฝากกดแชร์คนไหนยิ่งแชร์คนนั้นได้เจอความรักแท้แน่นอนได้เงินได้ทองมีโชคมีลาภสุดๆเลยนะคะฝากแชร์ฝากไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะคะและอย่าลืมกดหัวใจให้แม่ด้วยนะคะที่สำคัญต้องแชร์ให้แม่เยอะๆนะลูกนะขอบคุณค่ะค่ะวันนี้นะคะคนไหนอยากดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยนะคะโปรอยู่ที่69 3คำถามแบบพิมพ์ค่ะ99 5คำถามแบบคุยคอกับแม่นะคะ99 5คำถามแบบคุยคอค่ะโอเค รีบรีบเดี๋ยวไม่ทันเวลา3นาทีนะคะมาดูกองที่1นะคะเขาไปแบบไม่มีสัญญาณอ่ะเขาจะกลับมาไหมอ่ะ ไปแบบไม่มีสัญญาณขอ6ใบค่ะเขาจะกลับมาไหมไปแบบไม่มีสัญญาณเขาจะกลับมาไหมโอเครู้แล้วค่ะว่าทำไมมันไปแบบไม่มีสัญญาณเพราะมันไปมีคนอื่นค่ะมันไม่ได้มีคนอื่นมันมีคนอื่นอยู่แล้วที่แบบคุยซ้อนกับเรานะคะเดี๋ยวมันก็กลับมาค่ะใจเย็นนะคะเดี๋ยวมันก็กลับมายังไงมันกลับมาแน่นอนพอมันเลาะกับคนนั้นไอ้นั่นนี่นั่นนะคะมันก็ต้องกลับมาอยู่ดีก็ดีใจด้วยนะคะที่มันไปแบบไม่มีสัญญาณแล้วก็กลับมาประมาณนี้เนาะมาดูกองที่2นะคะไปแบบไม่มีสัญญาณจะกลับมาไหมคะ ทำไมหน้าจอมันชอบดับเร็วรำคาญรำคาญนะคะ2 3ไปแบบไม่มีสัญญาณมันจะกลับมาไหมโอ้โหไปไม่มีสัญญาณจริงๆไปแบบไปลิฟไป fast ไปแบบ first class ไปแบบปล่อยให้คนรอเนี่ยงงตาแตกเลยค่ะว่ามึงไปไหนอยู่ดีหายไปไหนรักกันดีๆหายไปไหนโอ้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะดีใจด้วยค่ะเดี๋ยวมันก็กลับมาค่ะมันไปแอลคนอื่นอยู่นะคะคุยกันว่าไปปล่อยให้เราเหงานั่งเครื่องบินไปเลย fast ไปเลยโอ้ยตายแล้วอยากจะไปก็ไปอยากจะมาก็มาคืออะไรคืออะไรท่านผู้ชมคืออะไรกองที่3ค่ะไปแบบไม่มีสัญญาณแล้วจะกลับมาไหม ไปแบบไม่มีสัญญาณแล้วจะกลับมาไหม ขอ6ใบค่ะ คนนี้นะคะบอกเลยกองเนี้ยไปจริงเพราะมันอดทนเบื่อแล้วอย่าเรียกว่าอดทนบางทีเราก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเนาะมันเบื่อกับเรามานานและมันทนความรู้สึกของมันมานานและมันตั้งใจจะไปเริ่มใหม่และมันไม่รู้แหละว่าไปแล้วจะดีไม่ดีมันไม่สนไปแล้วไม่กลับค่ะ กองที่3ไปแล้วไม่กลับแล้วไปแล้วไม่กลับมาเข้าใจไหมก็เสียใจกับกองที่3ด้วยคนไหนอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะหรืออยากให้แม่ทำคอนเทนต์ไหนก็อย่าลืมนะคะนี่เลยค่ะจิ้มที่โปรไฟล์นะคะโปรไฟล์จิ้มที่โปรไฟล์ปุ๊บนะคะมันจะมีพอเข้าหน้าโปรไฟล์มันจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะคะ